เสียเงินแล้วนะครับ เสียเงินแล้วก็ เสียแรงนะครับ ที่ไว้วางใจกัน แล้วก็เอามาเปิดกันแบบนี้ ดูไม่ได้เลย เขาบอกว่าเนี่ย เขาเนี่ยไม่อยากจะคิดอะไรมากเลยนะครับ เขาบอกเลยนะ FC เขาบอกว่าคนอื่น เขาบอกเขาน้อยใจ เขาบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์น้อยใจเหรอ โอ้ เขาพูดอย่างนี้นะ ไม่มีสิทธิ์น้อยใจ มีแต่คนอื่นน้อยใจหรือไง เขาไม่มีสิทธิ์น้อยใจเหรอ เขาไม่อยากจะน้อยใจหรอกนะ เขาก็เก็บเอาไว้ เขาว่างั้น <laughs> คุณจะไปน้อยใจใคร ในเมื่อคุณได้นะฮะ คุณได้ ถ้าคุณเสียสิ คุณมีสิทธิ์น้อยใจ คุณมีสิทธิ์เครียด แต่นี่คุณได้นะ คุณจะไปโต้ตอบใคร คุณจะไปน้อยใจกับใคร คุณได้อย่างเดียวนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าได้อย่างเดียว คุณได้ คุณจะไปกลัวใคร คุณจะไปโกรธใคร เขาบอกว่า เขาไม่มีสิทธิ์โกรธใครหรอก เขาไม่มีสิทธิ์น้อยใจใครหรอก คุณจะไม่มีสิทธิ์อะไรในเมื่อคุณได้ เป็นแอด แอดก็ไม่น้อยใจ แอดจะไม่โกรธเลย เพราะอะไร ก็เราได้เนาะ <laughs> เราไม่ได้เสียเลย มีแต่ได้ เราจะไปโกรธใครได้ หรือจะไปน้อยใครได้ไหม น้อยใจใครได้ไหม ไม่ได้ สวัสดีครับผมนะ นี่ไงนะครับ เราจะไปมีสิทธิ์โกรธ FC โกรธผู้ใหญ่ใจดีไหม ไม่มีสิทธิ์เลยนะ พูดง่ายๆว่า ให้ไปเดินไปทางซ้าย ก็จะไม่เดินไปทางขวา เอาพูดง่ายๆ ถูกไหม ถ้าเรามี FC ใจดีแบบนี้ใช่ไหม FC บอกให้เดินไปทางซ้าย เราก็ต้องเดินไปทางซ้าย เราจะไม่หันไปเดินไปทางขวาแน่นอน ต้องตามใจ FC อย่างเดียว <coughs> มันต้องอย่างนั้น เราไม่มีหรอกนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ไง เขาบอกเขาก็มีสิทธิ์นะ ที่จะน้อยใจใครก็ได้นะ เขาว่า แต่ว่าเขาไม่อยากพูด ก็ใช่นะสิ ก็เพราะว่าคุณได้ไง ถ้าคุณพูดคุณก็เข้าตัวทันทีไง <laughs> คุณจะกล้าพูดเหรอ ถูกไหม ก็ตอนนี้ก็ฝากให้แม่นะ ให้แม่เป็นคนพูดแทนไง คุณไม่มีสิทธิ์จะไปโต้แย้งอะไรได้ทั้งนั้นน่ะ คุณได้แต่พูด ก็พูดพร่ำเพรื่อไป เท่านั้นเอง แต่จะไม่มีสิทธิ์ไปด่าใคร ไปว่าเขาได้ เพราะว่ามันเข้าตัวไง เราเอาเขามาเยอะขนาดนั้นแล้ว เราจะพูดอีกเหรอ ยังจะไปพูดเขาอีกเหรอ แค่ทำกับเขาขนาดนั้นน่ะ ชาตินี้ก็ไม่มีปัญญาใช้หมดแล้ว FC บอกได้เลย ไม่มีปัญญาที่จะใช้ก็ได้แล้ว ใช่ครับผม คุณสิริกุลนะ ได้รู้ความจริงใช่ได้รู้ความจริงเนี่ย เห็นชัดเจน FC มันชัดยิ่งกว่าชัดอีกเพราะว่ามันเป็นแชทการคุยไง <laughs> แชทการพิมพ์คุยแล้วเราเห็นชัดเจนนะโอ้โหการโต้ตอบการพูด มันใช่เลยเขาบอกเขาเปิดไปเลย อยากจะเปิดก็ต้องเปิดอยู่แล้วเพราะว่าอะไรจะได้ เอาให้เป็นวิทยาทานไงเอาพูดกันง่ายๆนะ ที่เปิดเนี่ย ถามว่าเขาเปิดนี่ดีไหมดีมากก็คือคนอื่นที่เขาโดนเขาจะได้รู้ตัวว่า ถ้ากูโดนไปแบบนี้แล้วสิ่งที่จะตอบแทนกลับมาเนี่ยคืออะไรคือความเจ็บช้ำน้ำใจ นะมันเป็นอย่างนั้นความเจ็บช้ำน้ำใจคุณเสียไปคุณได้อะไรถามว่าคุณได้อะไรกลับคืนมาไม่ได้อะไรเลยนะ บุญก็ไม่ได้ด้วยทำกับคนแบบนี้ไม่มีได้บุญหรอก FC เพราะเขาก็ไม่ได้เอาไปทำบุญไง <laughs> มันเขาไม่ได้ไปเอาไม่เขาไม่ใช่สะพานบุญนะ FC ไม่เหมือนลุงนะเอาให้ลุงไปลุงไปทำอะไรลุงก็ไปทำบุญ มันก็ตามนั้น แต่เขานี่มันไม่ใช่ เขาไปทำอะไรอ่ะ ก็เก็บไงนะ แต่ไม่รู้ว่ากระเป๋าเขาใบใหญ่มากน่าจะเป็นกระสอบปุ๋ยดูแล้วนะเอาจริงๆใส่ยังไงก็ไม่เต็มสักทีอ่ะ <laughs> มีเท่าไหร่ก็มาใครคนไหนก็มาทั้งนั้นแหละได้หมดFC ไหนมา ยัดมาเอามาไม่ปฏิเสธไม่เคยปฏิเสธใคร เดี๋ยวก็จะหาว่าขัดศรัทธา มาก็เอามา รับมาหมด ให้เท่าไหร่ก็รับมา เหมือนเป็นโกดังเลยแหละ หยอดลงมาใส่ลงมาไม่เต็มแล้ว โอ้อันนี้ก็ใส่อย่างเดียวเหมือนกันมีเท่าไหร่ก็ใส่ครับใส่ยังไงก็ไม่พอครับ <laughs> เขาก็ต้องการอยู่ตลอดอ่ะ ถมไม่เต็ม พูดง่ายๆว่ามีเท่าไหร่ก็ใส่เข้ามาโอ้ตายนะงานนี้นะครับโอ้ชัดเจน หน้าไลฟ์ไม่มีปัญหานะครับ หน้าจอไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับพูด หัวเราะมั่งคิกคักคิกคักแต่ว่าหลังบ้านนี่จะเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะจะเป็นอีก feel หนึ่งเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเลย พูดแบบน่าสงสารมาก เหมือนกับโอ้โหตกทุกข์ได้ยากมานานแล้วเหมือนอย่างนั้นเลย อันนู้นก็ขาดอันนี้ก็ขาดอันนู้นก็จะเป็นนะครับไม่รู้จะไปหาที่ไหนเขาว่างั้น อยู่กันแค่นี้ โอ้ลำบากมากเขาว่างั้นโอ้โห คนไปอ่าน บทความนี้นะ น้ำตาไหลตาม FC นะ <laughs> ไม่ใช่สงสารนะ ผงเข้าตา โอ้โห น้ำตาไหลพรากพรากเลย ไม่รู้เขาสงสารไปได้ยังไง แต่เขาก็สงสารนะ <coughs> เขาพูดมาขนาดนี้แล้วเขาก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันหาทางออก มันไม่มีทางออกไหนหรอกก็คือเอาตังค์ให้เขาก็จบทางออกเขาคือแค่นั้น <laughs> นะ ไม่มีทางออกคุณจะ ไปหาทางออกให้เขาได้ยังไงมันไม่มีหรอกทางออกของเขาก็คือเอาเงินให้เขาไปจบ รู้เรื่องแค่นั้นเอง นั่นคือทางออกของเขา <coughs> ทางออกทางเดียวด้วยไม่มีทางอื่นด้วยคุณไปแนะนำให้เขาไปกู้ได้ไหม แนะนำให้ไปกู้ที่นู่นที่นี่ได้ไหม บอกเนี่ยลองไปกู้คนนี้ดูกู้ เงินติดล้อดูนะไปกู้ตรงโน้นตรงนี้ดู เห็นไหม <coughs> มันไม่ได้หรอก FC ยังไงก็ไม่ได้เอาง่ายๆยกตัวอย่างปัจจุบันเนี่ย ไม่มีขายของไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรเนี่ย ค่างวดรถเนี่ย10,000 กว่าบาท ก็ตายแล้ว เอาแค่ค่างวดรถ คุณไม่มีรายได้เนี่ย คุณตุยแล้วตุย <laughs> เอาจริงตุยแน่นอนเพราะอะไรเพราะ ไม่มีรายได้ไงไม่ได้ขายไม่ได้อะไร มีแต่จ่ายอย่างเดียวมีแต่รายออกรายจ่ายอย่างเดียว เดี๋ยวไปซื้อของมั่งซื้อนู่นน่ะไปทำงานนู่นนี่เห็นไหม มีแต่จ่ายไม่มีรายได้ ตุยบอกสั้นๆเลยตุยเพราะว่างวดรถก็มีนะ แต่ทำไมเขาไม่ยีหละเลยล่ะ <laughs> ไม่สนใจเลยล่ะก็เพราะอะไรล่ะนี่ไง ข้างหลังนี่ไงนะ เดี๋ยวเป่ากระหม่อมทีเดียวก็มาแล้วนะครับ FC แล้วเป่ากระหม่อมเพียง จงโอนจงโอน <laughs> เรียบร้อยนะครับ จบแล้ว FC มาทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้นะ พลาดไปแล้วไง โอ้ยเขาก็ช่างกล้าเนาะ ช่างกล้าพูดนะครับอย่างเงี้ยไม่ต้องไปขอหรอกไม่ต้องทำว่าขอหรอกเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่จำเป็น เดี๋ยวก็พูดเดี๋ยวก็สร้างนิทานขึ้นมาสร้างนิยายขึ้นมา นะ สร้างนวนิยายขึ้นมาก็ได้แล้ว จบแล้ว บางคนเขาบอกนะครับ FC นะว่าเอาแล้วแต่ก่อนล่ะ แต่ก่อนเขาบอก นิสัยก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละเขาว่านิสัยก็อย่างนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปหลอกใคร ก็พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรก็เขาไม่รู้จากใครไง <laughs> รู้จากคนในหมู่บ้าน นะไปทำอะไรเขาได้ไหมไม่ได้เพราะมันโตกันมาด้วยกันเนี่ยรู้คำพูดกันอยู่แล้วรู้อุปนิสัยใจคอก็ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้หลอกด้วย ไม่มีอะไรจะให้เอา ก็เพราะฉะนั้น ก็คนอื่นไง แล้วถ้าเกิดเราไปรู้คนรอบ คนที่กว้างขวางออกไปข้างนอกไกลๆเนี่ยแบบสมมติ ในโซเชียลใช่ไหมมันจะ ไร้พรมแดนอยู่แล้วถูกไหมนะ ก็กระจายไปสิรู้จักคนนู้นคนนี้รู้ นั่นแหละ มันคือแหล่งเป็นแหล่งเลยล่ะ ขุดได้ขุดไป <laughs> หมดคนนี้คนใหม่ก็เข้ามาใหม่ขุดใหม่นะครับ FC โอ้ดูก็ต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะไปอยู่จุดไหน บทสรุปของเรื่องนี้นะเขาจะไปอยู่จุดไหน เราก็จะได้เห็นกันละคราวนี้ FC เห็นแน่นอน บทสุดท้ายของเขาเนี่ย เขาทำแบบนี้เอาไว้เยอะๆเยอะๆเนี่ยทุกอย่างก็ตีกลับเห็นไหมระดับคนดังๆที่เขาทำคล้ายๆแบบนี้ ทำคล้ายๆแบบนี้ที่เขาไปออกโหน หลายๆครั้ง เขาทำคล้ายๆแบบนี้ถามว่าเขาไปรอดไหม ไม่รอด ใช่ เช็คเป็นลายๆไปเป็นอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเขาก็รวบรวมไป นะ ตอนนี้เขาก็นำเสนอบอกว่าคนที่ใครก็แล้วแต่ที่เสียหายให้แสดงตัวออกมาแล้วก็ รวมตัวกัน ให้ไปออกโหน <laughs> โอ้ไปออกโหนนี่ดังนะ FC นะดัง ดังระเบิดเถิดเทิง แล้วตอนนี้แม่นอกไส้ก็แนะนำ ให้ผู้ใหญ่ใจดีบอกฟ้องเลย นะฟ้องลูกเขาเลย บอกฟ้องเลย เห็นไหม ฟ้องถามว่าถ้าเขามีข้อมูลมีอะไรแบบนี้ ฟ้องได้นะ ก็เป็นไปได้อะแต่เขาคงไม่ฟ้องแอดว่านะก็เป็นไปได้ <coughs> แต่ถ้ามันมีอะไรที่มากมายแบบยืมอ่ะ เขาเอ่ยว่ายืมเนี่ย อันนี้ก็ต้องให้นะถึงจะปากเปล่าก็จริงอยู่ <coughs> ถูกไหม แต่มันเป็นการยืมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกต้องนักจริงๆการยืมเนี่ยมันต้องทำเอกสารนะครับกู้ยืม สำคัญที่สุดเลย จะใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันอีกเรื่องแต่ว่าคุณต้องทำเอกสาร นะครับในการกู้ยืม มันเป็นหลักฐานเนี่ยว่าคุณกู้ยืมว่าจะชำระให้ เมื่อไหร่ชำระยังไงชำระเดือนเท่าไหร่นู่นนี่ก็เขียนเอาไว้ จะให้ไม่ให้ก็ว่าอีกเรื่องนึง อันนี้มันเป็นการการันตีเป็นการตอกย้ำไง ว่าคุณได้ทำการยืมเขาจริง ขึ้นลงขึ้นศาลได้มันเป็นเอกสาร แต่เนี่ยมีแต่คำพูดมันไม่พอ หรือ นะครับหรือก็คือถ้าไม่มีเอกสารก็บันทึกเสียงไง <laughs> ก็ได้เหมือนกัน มันก็ได้เหมือนกัน เจ้าแม่เลขเด็ดนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เข้าไหมเนี่ย เลขเด็ดเนี่ยเข้าป่ะ ก็ชัดเจนนะครับ FC เนาะ ชัดเจนว่านี่แหละ คือมิตร มั่งมีหมู่มิตรมามากมายอะ <laughs> เมื่อหมดมั่งหมูหมาไม่มามอง เป็นยังไงล่ะคราวนี้ <coughs> ตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้ว ต่อไปนี้ก็หากินลำบากขึ้นแล้วล่ะ FC บอกเลย กว่าจะขยับตัว กว่าจะรู้สึก กว่าจะอะไรได้นี่ก็ซัดเข้ามา 4 ปี 5 ปีเนาะ 4 ปี 5 ปีมาแล้ว ก็ถือว่านานนะ นานเลยล่ะ แต่เรื่องราวต่างๆ ที่มันเป็นความลับ มันตอนนี้ก็เริ่มไม่ลับแล้วล่ะ มันเริ่มไม่ลับแล้ว <laughs> เริ่มไม่มีความลับให้ใครทั้งนั้นแหละ ความลับไม่มีในโลกจริงๆ อะไรที่เราคิดว่าจะได้เห็น ต่อไปจะลงลึกกว่านี้อีก จะไม่ได้เฉพาะแต่เรื่องพวกนี้นะ เรื่องอื่นเนี่ย เราต้องการเรื่องหลัก FC เรื่องหลักสำคัญที่สุดนะ เรื่องหลักสำคัญที่สุด ตอนนี้เขาการันตีกันไปหมดแล้ว เขาเชื่อว่าลุงไม่ได้ทำ เขาเชื่อกันอย่างนั้นหมดแล้ว แล้วยิ่งเห็นการกระทำอย่างนี้ด้วยเนี่ย ไม่ต้องถามเลย FC เอ้ย มันชัดเจนมากเลย มันเด่น เป็นจุดพีคเลยล่ะ จุดตาย เอาพูดง่ายๆ มันชัดเจน เราต้องเข้าใจตรงนี้นะ ไม่อยากจะคิดเลย ว่าเขาทำได้ยังไง แล้วก็หนึ่งก็คือ เขาเอาไปไหนหมด คนที่เสีย โอ้โห เป็นล้านๆ เนี่ย ถามหน่อยว่า FC นะ เข้าไปไหนหมด แล้วไม่ใช่คนเดียว แอดเดานะ ไม่ใช่คนเดียวแน่ๆ มันน่าจะมีหลายเจ้า แต่คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะยังเพลินอยู่ ยังเพลินอยู่ ยังไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร ก็ยังเงียบๆ อยู่ บางคนก็เสียนิดๆ หน่อยๆ ก็ไม่อยากจะมาพูดนะไหม เสียนิดๆ หน่อยๆ ก็หลายตังค์แหละ แต่เขาก็ไม่อยากออกมาพูด แต่อันนี้มันเยอะไง มันมหาศาลนะ เอาพูดง่ายๆ มหาศาลเลยนะ เราพูดถึงอะ เยอะ มหาศาลมาก